เอาผ่าน เอาผ่านในยามค่ำคืน อย่างหลอนนะ โอ้โห ไอซิมได้ซิม
ถ่ายอะไรอีกแล้วอู้
ยังไม่หยุดถ่ายอีกนะ
ไม่แบบเหงาไงจากลาไป
ระวังนะอยู่คนเดียวอ่ะตอนดึกๆปิดประตูอ่ะ
อะไรอะไรชูๆอยู่แล้วอ่ะกลับกันดีๆครับบ๊ายบายโชคดีครับโชคดี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่เขาใส่ชุดอยู่บ้านกันอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห
Guys, señorita.
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยว on the left.
โอ้โหโอ้โห
โอเค
ระวังลื่น เจอกันซิม ครับบ๊ายบายครับ
โอเค
โหเจอคู่อริวะ หนูเจอคู่อริวะที่กัดหนู มันอย่าเดินเข้ามานะ คู่อริมารับต้อนรับแต่เช้าเลยอะ